สวัสดีครับ สำหรับน้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่มีมือเปิดประตู แบบนี้นะครับอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอยากจะสนใจซื้อมันนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้มีขายนะครับ มันต้องไปสั่งจากศูนย์นะครับทีนี้ผมรู้ราคามาว่าราคามันแพงมาก นะครับตัวเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะ 4,600 กว่าบาทนะครับรวมแวตแล้วจากศูนย์นะครับแต่ว่า อันนี้ผมไปขอเพื่อนมานะครับได้มาฟรีนะครับ ทีนี้เวลาเพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับ ตัวปุ่มเนี้ยจะมีพิน ปุ่มนะครับปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสวิตช์ on off ไม่ใช่ on off นะครับกดติดปล่อยดับนะครับกดปุ๊บสัญญาณจะส่งถึงกันแล้วก็ พอเราปล่อยสัญญาณก็จะหยุดหายไปจริงๆเรากดแป๊บเดียวนะครับ ใช้ในการเท่าที่ผมดูก็คือใช้ในการล็อกประตูนะครับตัวนี้นะครับ กดเพื่อล็อกประตูส่วนการปลดล็อกประตูนะครับ เราต้องเอามือมาคล้องนะครับเพราะมันเป็นคนละสัญญาณกันนะครับ ครับพอมือมาคล้องมันจะปล่อยสัญญาณขั้วลบออกมา ก็คือเอาสัญญาณขั้วลบที่ได้ไปทริก ตัวปลดล็อกประตูถ้าเราจะล็อกให้เรากด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต่อนะครับเราต่อสัญญาณเข้าหามัน ถ้าง่ายที่สุดเลยรถที่ติดตั้ง ระบบ Keyless Push Start นะครับไปแล้ว นะครับรถที่ติด Keyless Push Start ไปแล้ว เราต้องการไม่ให้มันเปิดปิดเปิดปิด auto เวลาเดินเข้าใกล้มันนะครับ หรือจะให้มันเป็น smart auto แหละแต่ถ้าเราไม่เอามือคล้องให้มันมันก็จะไม่ปลดล็อก พอเข้าใจไหมฮะ เราไม่เอามือมาคล้องที่ประตูรถรถมันยังคงล็อกอยู่นะครับถ้าเราอยู่ใกล้ ถ้ามือเอามือมาคล้องปุ๊บมันจะปลดล็อกรถแล้วก็สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับส่วนปุ่มนี้เอาไว้ล็อก นะครับเราแยกได้นะครับหรือจะเอาให้ปลดล็อกก็ได้กดเพื่อปลดล็อกก็ได้หรือจะกดให้ล็อกก็ได้อยู่ที่เราจะเอาสัญญาณ ป้อนเข้าไปก็คือสัญญาณขั้วลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นมันจะมีพินอยู่ทั้งหมดที่ใช้งานจริงๆนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด5 พินแต่มากับมันทั้งหมดมี7อีก2อันจะเป็นตัว เสาอากาศสัญญาณที่มากับรถ แท้ๆมันนะครับจะมีเสาอยู่ในนี้ไอ้2เส้นมีพิน2หัวอยู่ในนี้นะครับที่ปลั๊กมันนะครับ แต่เราเอาไปใช้จริงๆเราใช้แค่5พิน5ขั้วนะครับ เพราะงั้น เวลาต่อนะครับต่อเราเอาสัญญาณขั้วบวกนะครับ ไปรอไว้ก็ได้นะครับแต่ผ่านฟิวส์นะครับเพราะเผื่อมีการช็อตอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วเอาสัญญาณลบอ่ะที่สั่งจากกล่อง Keyless Push Start ไปนะครับเมื่อมันสั่งปลดล็อกปุ๊บรีเลย์ค้างแต่ต้องมีรีเลย์ควบคู่กับมันนะ รีเลย์พอมันรีเลย์มันทำงานปุ๊บสัญญาณจะมารอแล้วตัวนี้จะรอสัญญาณละพอเรามือคล้องประตูปุ๊บมันก็จะปลดล็อกปักเราคล้องไว้นานๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันจะจ่ายแค่ trig เดียวนะครับ สัญญาณที่ออกไปมันจะออกเป็น trig เดียว เวลาเรากำมือจับนะครับกำที่มือจับตัวนี้มันจะออกมาเป็น trig เดียว แล้ว ตัวปุ่มอย่างที่บอกไปตอนแรก เราเอาเป็นสัญญาณล็อกมันจะง่าย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาทั้งปลดล็อก2ตัวเลยทั้งปุ่มทั้งตัวนี้ถามว่าได้ไหมได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าบางคนอยากจะกดล็อก นะครับให้มันแต่ถ้าเรากดล็อก ไปแล้ว เวลาเราเดินเข้าใกล้รถแล้วมา คล้องมันมันจะไม่ปลด ตามโปรแกรมของกล่อง keyless นะครับ เราต้องกดรีโมทนะครับ แต่ถ้าเราเดินออกไปเลยรถมันจะล็อกให้ นั่นคือความหมายของมันนะครับ โอเคครับ